จ้าพี่น้องจ๋าสตรอเบอรี่กวนของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะมีทั้งสตรอเบอรี่กวนสตรอเบอรี่สดด้วยนะคะเดี๋ยวจะชิมให้พี่น้องได้ชมนะเรียกน้ำย่อยกันอีกแล้วจ้ะ อือหือ เหนียวนุ่มหอม แล้วก็ อมเปรี้ยวนิดๆ หวานหน่อยๆเค็มหน่อยๆจ้ะอร่อยมาก อืม สวัสดีจ้ามาพบกันที่แปลงสตรอเบอรี่เหมือนเดิมพี่น้องจ้าวันนี้จะเก็บสตรอเบอรี่ อ่า เพื่อถนอมไว้กินนานๆนะคะ ลูกเล็กๆแบบนี้นะคะ แบบเนี้ยค่ะรสชาติจัดจ้านดีนะคะพันธุ์ของเขาเล็กๆกลมๆแบบนี้จ้ะ เดี๋ยวจะกวนนะคะวันนี้จะทำให้ชมขั้นตอนเต็มเลยจ้ะ สตรอเบอรี่ของเราสุกแดงเต็มอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าต้นเล็กต้น ใหญ่มี แดงหมด เราจะเก็บลูกสุกเขานะคะลูกเล็กลูกใหญ่เอาหมดจ้ะวันนี้เพราะว่า จะได้กวนให้พี่น้องได้ชมจ้ะ อันนี้แปลงเล็กนะแปลงใหญ่นี่แบบว่าแดงเต็มเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะเก็บแบบรวบรัดขั้นตอนด้วยจ้ะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะ ไม่ทันสภาพดินฟ้าอากาศ อากาศแบบว่าฝนฝน บ้างแดดบ้างก็คือเดี๋ยวเห็ดก็มาแล้วเดินนิดหน่อย โอ้ป้าติโท ปฏิโท ดก จริงสุกแดง เต็มเลย โอ้ เก็บมาแล้วก็มาล้างนะคะ แล้วก็ปาดจุกเขาออกจ้ะในส่วนที่เป็นลูกเล็กเราจะ ต้มเคี่ยวแล้วก็ จะทำตากแผ่นนะคะ จ้ะในส่วนที่เป็นลูกใหญ่แบบนี้เราจะแพ็คเอาเข้าตู้แช่ไว้นะคะ เราอยากจะกินเมื่อไหร่เราก็เอาออกมานะคะ อันนี้จะเก็บได้กินนานหลายปีเลยนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วเราก็ยังกินไม่หมดเลยค่ะ มีความหอมอย่างมาก ค่ะ แค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวเอาไปตั้งไฟอ่อนๆ คือไม่ต้องใส่อะไรเลยนะคะ อันดับแรกก็คือตั้งไฟอ่อนๆ เดี๋ยวน้ำสตรอเบอรี่เขาก็จะออกเองค่ะ จะแล้วก็ค่อยๆเคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะ ถ้าไฟแรงเขาจะติดก้นหม้อนะ ค่อยๆมาคนเขาค่ะ เพราะว่า ไอ้ไฟเตาครัวไทยของเรานี่มันเป็น เตาพิเตาพิเศษเขาไฟอ่อนอยู่แล้วเหมาะกับการเคี่ยวนะคะ เห็นไหมก็จะเดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บถ้าเราเปิดแรงมันจะเป็นฟองฟู่ขึ้นมา ล้นหม้อเลยค่ะ อันนี้คือสตรอเบอรี่อย่างเดียวเลยนะคะ ไม่ต้องน้ำตาลไม่ต้องอะไร แต่หอมอาจจะตัดเกลือนิดๆนะคะ มันมีความหวานและความเปรี้ยวของสตรอเบอรี่อยู่แล้วจ้ะ ต้องหมั่นมาดูไฟจะต้อง ลงให้อ่อน ให้ละอุหอมชอบเคี่ยวไว้กลางคืนนะคะ นี่คือกลางคืนนะคะ ดูทีวีไปด้วยแล้วก็มามาเคี่ยวไปด้วยจ้ะในส่วนพวกนี้ ลูกใหญ่นะคะ สวย เราจะเอาเข้าช่องฟิตค่ะ ก็จะใส่ถุงไว้ประมาณนี้นะ หอมก็จะเขียนแค่หกเจ็ดนะคะ เป็นปีหกเจ็ดเพราะว่าปีหกหกยังกินไม่หมดค่ะ วันนี้เราได้เจ็ดถุงนะคะ นะคะก็ไม่มีอะไรขั้นตอนต่อไปก็ เขียนชื่อเขียนหกเจ็ดนะคะ แล้วก็มัดอย่างเงี้ยค่ะ ง่ายๆ มัดแล้วก็ เนี่ยก็เอาเข้าช่องฟิตจ้ะ หกเจ็ดนะคะ ปีหกเจ็ดจ้ะ ถ้าเราจะเอามาทำสมูทตี้หรือทำแยมอะไรพวกเนี้ย เราก็จะเอาปีหกหกก่อนนะคะ ถ้าจะเอามาทานกับน้ำผึ้ง อะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาหกเจ็ดจ้ะ ฮะไงลูกครับฮะ ไงลูกคะ ฮะ หิวเหรอครับ เอดูฮุงดี ฮะ เอดูฮุงดีคิเหล นอนอยู่ระเบียงหน้าบ้านบนฟูกที่นอนเขาแบบ เขาชอบอากาศด้านนอกมากกว่าด้านในบ้านนะคะ ช่วงฤดูร้อนจ้ะ นี่ก็เดี๋ยวมาให้เรียบร้อยก็เอาไปเข้าช่องฟิตก็ไม่มีอะไรจ้ะ ก็จะหมั่นมาคนเขานะคะ เห็นไหมคะนี่เขาก็จะเดือดสูงขึ้นค่ะ คุณเลมโบ้เตรียมเครื่องปั่นมาไว้ให้แล้วค่ะ เครื่องปั่นค่ะ ฟองนี้เราตักออกนะคะ เมื่อเริ่มเอ่อ เละแล้วนะคะ ก็จะปิดไฟนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวจะปั่นจ้ะ ปั่นแล้วค่ะ ใส่เกลือนิดนึงนะ ตัดตัดรสชาติไปนิดนึงจ้ะ เราก็ได้ความหวานและความเปรี้ยวของสตรอเบอรี่แล้วนะคะแค่นี้เลยนะคะเดี๋ยวก็เคี่ยว เคี่ยวไปเรื่อยๆเคี่ยวให้เขางวดนะคะ มันมันข้นจ้ะ กวนไปเรื่อยๆแล้วก็กะไม่ถูกเพราะว่าบางเตาบาง ผลไม้แต่ละหม้ออะไรก็กวนไม่เหมือนกันเนาะ นะคะก็กวนเข้าไปเรื่อยๆมันกวน เดี๋ยวเขาก็งวดเองค่ะถ้าพอเขาเย็นแล้วเขาก็จะ ให้ให้เราได้ทำแผ่นแบบว่าไม่แฉะนะ ไม่ได้คนอยู่ตลอดเวลานะอันนี้ หอมก็เข้ามาคนแล้วก็ทำคลิปเฉยๆจ้ะ จ้ะตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะจะขึ้นนอนแล้วค่ะอันนี้ก็ ผ่านไปหลายชั่วโมงอยู่เปิดไฟอ่อนๆแล้วก็ค่อยเข้ามาคนอยู่เรื่อยๆนะคะ นี่นี่เนื้อสตรอเบอรี่ แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ตอนนี้เขายังร้อนอยู่นะคะ แต่พรุ่งนี้เช้าเขาเย็นแล้วเขาก็จะข้นกว่านี้จ้ะ เราก็จะได้ นำมาตากอันนี้ก็ปิดไฟแล้วนะคะปิดฝาเลยค่ะกันมดกันแมลงเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า มาอัปเดตให้ชมขั้นตอนการตากนะจ๊ะ ตีหนึ่งสิบห้าจ้ะ จ้ะเรามาต่อคลิปให้วันรุ่งขึ้นนะพี่น้อง หลังจากที่เมื่อคืนนี้เรากวนแล้วก็ทิ้งเอาไว้นะคะเนื้อสตรอเบอรี่ก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปทำการตากกันจ้ะวิธีการตากเราจะลองด้วยกระดาษไขหรือกระดาษอบขนมปังนะคะเราก็ตัดให้ได้ตามรูปของภาชนะที่เราจะตากนะเพราะว่าถ้าเราเหลือกระดาษให้เป็นมุมซ้ายขวาไว้ กระดาษมันจะห่อตัวเข้ามา บังแสงแดด ของสตรอเบอรี่กวนได้จ้ะ แล้วก็เกลี่ยให้มันเสมอกันนะคะ จะเอาหนาก็ได้บางก็ได้นะคะ ดูตามแสงแดดแสงอาทิตย์นะจ๊ะ แล้วก็ตากให้มันแห้ง ก็เกลี่ยๆประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะแล้วเดี๋ยวเอาไปตาก ใส่คอนโดตากนะคะคอนโดหรือว่าไอ้ตะข่าย กัน แมงวันนะจ๊ะ ตอนนี้เอาเข้าไปในมุ้งแล้วนะมาเก็บภาพให้พี่น้องชมนิดนึงจะหลบแมงวันนะคะ นี่นะคะอ่าอันนี้ก็ถาดใหญ่ ถาดใหญ่สองค่ะแล้วก็ถาดเล็กสองนะคะที่ใส่ถาดเล็กเพราะว่า ช่องใส่ด้านบนนี่เขาจะเล็กกว่า ด้านล่างที่เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ แมงวันร้องไห้นะคะ คอนโดตาก อเนกประสงค์นะคะ จ้ะแล้วก็มาดู คอนโดที่สองนะคะ เรามีทั้งหมดสี่คอนโดนะคะ ได้ใช้ประโยชน์ได้มากมายค่ะอันนี้ก็เป็นสองถาด แล้วถาดแบบนี้เรามีสี่อันจ้ะ แล้วก็ด้านบนนี้ก็เป็นถาดใหญ่หน่อยนะคะสำหรับเอาเข้าเข้าช่องบนนี้ได้จ้ะทีนี้เราก็ต้องรอให้เขาแห้งนะคะเราจะมาอัปเดตให้พี่น้องชม ไปตามขั้นตอนนะ จ้ะพี่น้องจ้าสตรอเบอรี่กวนตากแห้งของเราก็ได้ที่แล้วนะคะพร้อมกับฝนกำลังตกจ้าเก็บกู้ได้พอดีเพราะว่า เมื่อวานนี้อากาศยี่สิบเจ็ดองศาจ้ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สาม อย่ามันก็แกะออกง่ายๆเลยนะคะ นี่จ้ะ เราอาจจะลอกออกมาก่อนก็ได้นะคะจะได้ม้วนแน่นๆค่ะนี่นะคะ ลอกแบบนี้เลย ลอกง่ายๆนะคะ จากกระดาษกระดาษไขหรือว่ากระดาษ อบขนมปังเรานี่แหละ อเนกประสงค์เลยนะคะห่อข้าวต้มก็ได้ค่ะ เอาลองซาลาเปานึ่งก็ได้ เนี่ย ก็ง่ายนะคะ เนี่ยเราก็ จะเอาแผ่นเล็กแผ่นใหญ่ หนาบ้างยังไงก็ จัดไปจ้ะ สีไม่ ไม่เกิดเอฟเฟกต์ เวลาแม่น้องออรอนเขากินเขาก็จะแกะออกเป็นแผ่นๆนะหอมก็จะไม่ค่อยม้วนแน่นมากจ้ะ นี่นะคะ เราก็ได้สตรอเบอรี่ กวน เดี๋ยวพาพี่น้องเก็บอีกแล้ว ไม่รู้เบื่อหรือยังค่ะการเก็บสตรอเบอรี่ของเรานะคะยังดกแดงเลยนะพี่น้องจ๋า นี่คือการถนอมไว้กินนอกเหนือฤดูกาลนะคะ ไว้แบ่งปันไว้ กินอยากกินเปรี้ยวกินหวานในช่วงที่มันหายากค่ะหอมก็เป็นคนเมารสด้วยนะคะเวลาไปไหนก็หยิบไปอันสองอันค่ะขบเคี้ยว แทนเหมือนมันฝรั่ง <laughs> อมแบบเปรี้ยวๆค่ะ เปรี้ยวๆหวานๆมันก็ ทำให้เราหายวิงเวียนได้นะ เนี่ยจ้ะพี่น้อง เมื่อกี้ คุณลมโบมาถ่าย รูปถ่ายวิดีโอให้ลูกสาวดูจ้ะ แขนก็ลากเอา สะอาด ถูกหลักอนามัย <laughs> คอนโด ตากมาตรฐานจริงๆจ้ะ กระดาษไขก็ถูกๆเองนะคะ คุณเลมโบจะชอบซื้อตอนที่เขาลดราคา แพ็คหนึ่งไม่รู้กี่แผ่นกี่แผ่นค่ะแค่สิบโคนจ้ะ ที่ ทำไว้ปีที่แล้วก็ยังทานไม่หมดนะอยู่ในตู้เย็นเอยตู้แช่จ้ะ มีปีที่แล้วนะคะ มีน้องคนหนึ่งอยู่ทางสตอกโฮล์มบอกว่าพี่ส่งมาขายให้หน่อย อยากกิน บอกโอ้ยอย่าให้ขี่ช้างจับตั๊กแตนเลยจ้ะนิดๆหน่อยๆจะต้องให้ พ่อบ้านขับรถขับลาไปส่งอย่างเงี้ยค่ะมันไม่คุ้มกันหรอก ขายก็คือมันต้องได้กำไรค่ะไม่ขายก็คือต้องให้กินฟรีเลยแต่ว่าไอ้ การส่งนี่มันจะลำบากนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยู่ ใกล้ไปรษณีย์ด้วยจ้ะ มาถึงบ้านถึงช่องนี่ได้ทานกันทุกคนแหละพี่น้องลองดูเหอะ ขนาด น้อง พลอยแล้วก็พี่ละออพี่น้อยมานะ สั่งให้เอาถังเย็นมาทุกคนเลยจ้ะ ถังเย็นมาเก็บ พืชผักผลไม้ที่เราแช่ไว้แบ่งปันน่ะ พวกนี้ได้ชิมกันทุกคนละพี่น้อง เดี๋ยวก็จะทำอีกจ้ะเพราะว่าสตรอเบอรี่ลูกเล็กเยอะแล้วสุกค่ะ จ้าพี่น้องจ๋าสตรอเบอรี่กวนของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะมีทั้งสตรอเบอรี่กวนสตรอเบอรี่สดด้วยนะคะเดี๋ยวจะชิมให้พี่น้องได้ชมนะเรียกน้ำย่อยกันอีกแล้วจ้ะในบรรยากาศตอนนี้ก็เดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดค่ะ อากาศไม่ค่อยดีค่ะก่อนที่ฝนจะมาหาใหญ่เดี๋ยวเรามาชิมไปพร้อมๆกันนะคะ มาดูรสชาติในการกวนกับรสชาติ ทานสดๆมันจะเป็นยังไงบ้างจ้ะเรียกน้ำย่อยกันอีกแล้วจ้าหามุมก่อนหามุมก่อนจ้า มาจ้าพี่น้องจ๋า มาชิมสตรอเบอรี่ไปพร้อมๆกันหอมจะชิมสตรอเบอรี่กวนก่อนนะคะ อือหือ เหนียวนุ่มหอม แล้วก็ อมเปรี้ยวนิดๆ หวานหน่อยๆเค็มหน่อยๆจะอร่อยมาก อืม อ๋อ ตอนนี้ดอกไม้ผลไม้แล้วก็ พืชผักต่างๆนะคะ สวยงามมากจ้ะ พาพี่น้องเข้าป่าเก็บพุงเก็บเห็ดก็เลยไม่ค่อยได้รีวิวนะคะ อ่าต่อจากคลิปนี้มาชมกันนะคะมีความ อัปเดตมีความเซอร์ไพรส์หลายๆอย่างเลยจ้ะ อืม หอมไม่ได้เอาเก้าอี้มาวางเพราะอะไรคะยกเข้ายกออกคือเดี๋ยวฝนมาเดี๋ยว ครึ้มมาอย่างเงี้ยค่ะ อร่อยมากจ้ะสตรอเบอรี่ยัง จะต้องเก็บกวนอีกนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปพาพี่น้องเก็บสตรอเบอรี่อีกแล้วจ้ะ อือหือ วิธีเก็บรักษาไว้กินนานๆก็คือเอาเข้าช่องฟิตนะคะ เวลาเราจะกินแล้วก็ออกมาวางอุณหภูมิห้อง เดี๋ยวเขาก็จะเป็นเหมือน ปกติเนี่ยค่ะอือหือ ชิมแล้วเบรกไม่อยู่ อร่อยไปหมดเลยจ้ะภูมิใจมากปีนี้สตรอเบอรี่แบบว่า perfect ปลูกตามธรรมชาติไว้กินตามฤดูกาลแบ่งปันแล้วก็เก็บถนอมไว้กินนอกเหนือฤดูกาลด้วยจ้ะ จ้าพี่น้องจ๋าขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามชมคลิปติดตามให้กำลังใจค่ะหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านที่สนใจในการทำสตรอเบอรี่กวนโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะเอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ